หวัดดีครับ หวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคมครับ ก็ขออนุญาตพาท่านมาที่ริมฝั่งโขงนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณระเบียงโขงนะครับ ซึ่งเมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นนะครับ ก็เป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วครับ ก็บรรยากาศในยามเช้าระเบียงโขงที่เชียงของนั้นครับ ก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ ใครที่มาเชียงของแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับ มาเช็คอินที่นี่ครับ ริมฝั่งโขงที่อำเภอเชียงของครับ ก็มากันนะครับ ครับ วันนี้ก็พบกันในบรรยากาศในยามเช้านะครับ ที่ริมฝั่งโขงนะครับ ในยามเช้าๆ นะครับ บรรยากาศที่ระเบียงโขงที่เชียงของนั้นนะครับ ก็ถือเป็นบรรยากาศที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ ในช่วงตอนเช้าครับ มารับแสงอาทิตย์ในยามเช้า ที่กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้านะครับ ทางทิศตะวันออกของฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ใครที่มีโอกาสนะครับ มาเที่ยวอำเภอเชียงของแล้วนะครับ ก็จะต้องหาโอกาสนะครับ มาเดินในยามเช้า หรือมาเดินในยามเย็นครับ เพราะว่าในช่วงทุกๆ เช้านะครับ หรือช่วงทุกๆ เย็นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวอำเภอเชียงของ หรือนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ ก็จะถือโอกาสมาเดินเล่น มาออกกำลังกายนะครับ มาเช็คอินนะครับ เพราะว่าที่นี่ถือเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญเลยทีเดียวครับ ครับ สำหรับอำเภอเชียงของเราแล้วนะครับ ก็ถือเป็นเมืองชายแดนนะครับ ที่มีพรมแดนติดกับ สปป.ลาวครับ โดยมีแม่น้ำโขงขวางกั้นครับ เมืองห้วยทรายแล้วนะครับ ก็ถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับอำเภอเชียงของนะครับ ก็มีฐานะเป็นเมืองเอกของแขวงบ่อแก้ว เมืองห้วยทรายนะครับ ก็มีเมืองในการปกครองอยู่ 5 เมืองนะครับ ก็ได้แก่เมืองห้วยทรายครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงของ เมืองต้นผึ้งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนนะครับ เมืองผาอุดมนะครับ เมืองปากทานะครับ แล้วก็เมืองเมิงนะครับ ใครที่มาเที่ยวเชียงของแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็สามารถที่จะข้ามโขงนะครับ ไปเที่ยวที่เมืองห้วยทรายได้ครับ บรรยากาศในยามเช้าวันนี้นะครับ ผมก็พาท่านมาชมวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ จุดที่พาท่านชมขณะนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ บริเวณผาถ่านนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวแล้วนะครับ พื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ยังเป็นจุดขนถ่ายสินค้านะครับ แล้วก็เป็นจุดจอดเรือของเรือท่องเที่ยวนะครับ ที่จะพาท่านชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงนะครับ จุดดังกล่าวนั้นนะครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าวัดหลวงนะครับ ถือเป็นจุดกลางเมืองเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้นะก็เป็นที่ตั้งของที่ทำการด่านศุลกากรเดิมนะครับ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับอำนวยความสะดวกในการขนถ่ายสินค้าผ่านแดนนะครับ ซึ่งในทุกๆวันนะครับบริเวณลานที่อยู่ด้านล่างนะครับ แห่งนี้นะครับก็จะมีการตรวจปล่อยสินค้านะครับ โดยการใช้เรือขนส่งที่เราเห็นขณะนี้นะครับ เป็นเรือขนส่งสินค้าข้ามแดนนะครับ ซึ่งก็ในแต่ละวันก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มาซื้อข้าวซื้อของ หรือการนำสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ผ่านยังจุดแห่งนี้นะครับ ซึ่งจุดแห่งนี้ไม่ใช่จุดผ่านแดนนะครับ แต่เป็นจุดสำหรับการขนถ่ายสินค้า และก็การที่จอดเรือของเรือท่องเที่ยวนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างอำเภอนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ ก็สามารถประสานได้ที่ชมรมเรือท่าวัดหลวงนะครับ ซึ่งก็จะมีอัตราค่าเหมาลำเป็นชั่วโมงก็มาสอบถามกันได้ครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งการตรวจปล่อยสินค้านะครับ การพานักท่องเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศริมฝั่งโขงที่อำเภอเชียงของครับ สำหรับเชียงรายนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับสปป.ลาวนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ยาวมาจนถึงอำเภอเชียงของนะครับ แล้วก็เลยไปจนถึงอำเภอเวียงแก่นนะครับ ซึ่งก็มีพื้นที่ติดกับทางสปป.ลาว โดยมีแม่น้ำโขงนะครับ เป็นตัวขวางกั้นครับ ที่อำเภอเชียงของเราแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์นะครับ ทางด้านการขนส่งนะครับ ก็ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้มาปรับปรุงผังเมืองให้อำเภอเชียงของนะครับ เป็นเมืองที่มีภูมิทัศน์ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ทุ่มงบประมาณมามากพอสมควรในการปรับปรุงระเบียงโขงนะครับ ซึ่งก็ทำให้บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่มีความสำคัญนะครับ สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ถนนได้อีกหนึ่งเส้นเลยนะครับ แล้วก็สองข้างฝั่งของระเบียงโขงก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านอาหาร แล้วก็ที่สำคัญก็มีที่พักนะครับ โรงแรมเกสต์เฮาส์ผุดขึ้นมาอย่างกับดอกเห็ดเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มาอำเภอเชียงของแล้วก็แน่นอนนะครับ ก็ต้องมาเช็คอินนะครับ มาหาร้านกาแฟนะครับ ที่น่านั่งริมฝั่งโขง ก็มากันครับอำเภอเชียงของยินดีต้อนรับทุกๆท่านเสมอครับ อำเภอเชียงของของเราแล้วนะครับ ก็ถือเป็นอำเภอชายแดนนะครับ มีของดีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามเรือนะครับ ไปเที่ยวที่เมืองห้วยทราย หรือเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านจะเดินทางด้วยเรือช้านะครับ ไปยังเมืองมรดกโลก หรือหลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็ท่านจะต้องมาเริ่มต้นที่อำเภอเชียงของนะครับ ก็การเดินทางดังกล่าวนั้นก็จะใช้เวลาประมาณ 2 วันกับ 1 คืนครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับ เราก็เห็นว่าความหลากหลายของการประกอบอาชีพของคนลุ่มน้ำโขงนั้น นอกจากจะหาปลาตามธรรมชาติแล้ว ก็ยังที่จะหาปลานะครับ จากการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณการเลี้ยงปลากระชังนะครับ ปลาที่ใช้เลี้ยงในกระชังริมฝั่งแม่น้ำโขงนั้นนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาคังนะครับ ปลากด แล้วก็เป็นปลาทับทิมนะครับ ก็ถือว่าปลาที่เลี้ยงจากที่นี่นั้นนะครับ รสชาติก็มีความอร่อยอร่อยเป็นอย่างมากครับ ก็ท่านสามารถมาริมรสกับปลาที่เลี้ยงจากกระชังริมฝั่งแม่น้ำโขงได้นะครับ เราจะเห็นว่าริมฝั่งโขงที่อำเภอเชียงของนั้นนะครับ ก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีกลุ่มทุนขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะโรงแรมฟอร์จูนนะครับ ถือเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่ก็มาสร้างโรงแรมที่พักนะ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็การท่องเที่ยวของอำเภอเชียงของนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีโรงแรมที่พักมากมายเลยทีเดียวนะครับ ระเบียงโขงที่เชียงของจึงเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ ของอำเภอเชียงของ แล้วก็ตัวเมืองเชียงของเลยนะครับ ก็นอกจากจะมีจุดท่องเที่ยวในหลายๆ จุดที่ระเบียงโขงแล้วนะครับ ครับ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมพาท่านมาชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นลานพญานาคนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัดสบสมนะครับ ก็เราก็ทราบดีว่าพญานาคนั้นนะครับ เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะของทุกๆคนนะครับ ซึ่งในบริเวณดังกล่าวนะครับ ก็มีการสร้างเสาพญานาคเป็นเสาสูงนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นจุดไฮไลท์ และก็จุดที่สำคัญ และก็เป็นจุดเช็คอินสำหรับระเบียงโขงเลยทีเดียวนะครับ ก็มีความสวยงามในยามเช้าเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วงทุกๆเช้านั้นนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเดินชม มาออกกำลังกายกันครับ เพราะว่าก็ถือเป็นจุดที่มีความสวยงามนะครับ นอกจากลานพญานาคแล้วก็ยังมีจุดอื่นๆ อีกนะ หลายๆ จุดนะ ที่การออกแบบระเบียงโขงนั้นนะครับ ให้เป็นจุดสำหรับการถ่ายภาพนะครับ ซึ่งในทุกๆ ปีนะครับ บริเวณแห่งนี้ก็จะมีการจัดงานนะครับ ถนนคนเดินริมฝั่งโขงนะครับ ซึ่งก็จะจัดกันในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ของแต่ละปีนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็มีการจัดงานแสดงสินค้านะครับ การจำหน่ายอาหาร การแสดงดนตรี และก็กิจกรรมต่างๆ นะครับ ก็โดยเฉพาะในช่วงที่จะมาถึงนี้ก็งานเทศกาลลอยกระทงครับ ก็มาเที่ยวกันครับที่อำเภอเชียงของครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะขอถือโอกาสพาท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศโดยทั่วไปของระเบียงโขงที่เชียงของนะครับ ซึ่งนอกจากจุดดังกล่าวแล้ว เดี๋ยวก็ยังมีที่ท่าจับปลาบึกอีกนะครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามที่ช่อง baanfai channel นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้นั้นเป็นช่องที่นำความรู้ ข่าวสาร เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การคมนาคมต่างๆ นะครับ ของเมืองชายแดน ได้มาเล่า ได้มากล่าวให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ